สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Moonlight Sculptor Dark Gamer นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับชุดฟ้าอาชีพ Archer นะครับหรืออาชีพนักธนูนี่แหละซึ่งมีหลายคนสอบถามกันก็มาเยอะเวลา live stream นะครับว่าเฮ้ย ถ้าเป็นนักธนูเนี่ยงบน้อยเนี่ยใส่ชุดฟ้าเนี่ยนะครับเขาจะเลือกใส่ ชุดไหนหรือว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะใส่ ชุดฟ้าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้คลิปนี้เป็นชุดฟ้าคลิปหน้าเป็นชุดม่วงแล้วกันแล้วก็จะทำให้ได้ทุกๆอาชีพเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวยืมตัวเพื่อนมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับอาชีพนักธนูนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ใส่ชุดม่วงจะหมดแล้วนะครับแต่ว่านะครับสีฟ้าเนี่ยถ้าถามว่าถ้าเราจะเล่นเนี่ยเรางบน้อยอยู่ตอนช่วงต้นเนี่ยนะครับแล้วเราต้องการที่จะได้แบบ พลังเยอะๆใช้การได้จริงนะครับผมประกอบร่างกันหลายๆส่วนนะครับแล้วก็ลองเอามาบวกลบคูณหารดูแล้วกันว่ามันโอเคแค่ไหนนะครับผมสำหรับ ความคิดของผมนะ ว่า มันแบบนี้อาวุธต้องเป็นแบบนี้อย่างนี้นะครับเหตุผลยังไงไปครับอาวุธ ถามว่าถ้าเป็นอาวุธฟ้าเนี่ยจะเล่นอะไรดีถูกไหม มีหลายคนถามว่าระหว่างอาวุธดันนะครับผมก็คืออาวุธดันบอส8เนี่ยนะครับอันนี้ซึ่งราคามันจะแพงกว่าคาโมชะ นะครับแล้วถามว่าถ้าเราจะเล่นจริงๆเนี่ยเราจะเล่นอันไหนดีนะครับเราให้เราหาเลยคาโมชะบวก7บวก8ขึ้นไป นะครับ บวก7บวก8ขึ้นไปเนี่ยคุณสามารถเล่นได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นธนูบอสดัน8คุณดูเลย ราคาเท่าไหร่ เป็นบวก7เห็นไหม ราคา 8,000 9,000 ใช่ไหมถูกป่ะ แต่ว่าถ้าเป็น อันเนี้ยบวก7ราคาแค่ 4,000 เองต่อให้เป็นบวก8อ่ะก็อยู่ที่ประมาณราวๆสัก 6,000 7,000 ประมาณนี้ถ้าเป็นบวก8นะซึ่งถามว่าอันเนี้ย เนี่ย นะครับออฟเนี้ยนะครับ cri rate 3เนี่ยกับ range damage 2เปอร์เนี่ยนะครับกับอันนี้ เนี่ย แม่น5 cri rate 2อันเมื่อกี้ก็คือ cri rate เหมือนกันนะครับอันเมื่อกี้ cri rate 3อันนี้ cri rate 2นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นยิงคนแรง4เปอร์ ถ้าถามผมนะ ให้คุณเล่นธนูคามูชาจะดีกว่านะครับก็คือธนูนี้ครับ บอกเลยว่าธนูนี้ดีกว่าเพราะว่ามันได้ range damage เต็มๆครับ 2% นะครับผมและที่สำคัญถ้าบวก8เนี่ยมันได้แม่นเพิ่มด้วยนะครับผม ดังนั้นสำหรับธนูเนี่ยก็จบไปนะครับเพราะว่าผมลองใช้มาทั้งหมดแล้ว2อัน นะครับแล้วก็ เวลาเราซื้อมาขายไปอ่ะง่ายกว่าด้วยนะครับธนูคาโมชะแต่ว่าถ้าเป็นธนูบอสดันอันเนี้ยนะครับเวลาซื้อมาเนี่ยแพงตอนขายกลับเนี่ยถูกจำเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าออฟแมนนะครับไม่จำเป็นแล้วนะครับแล้วก็ออฟยิงคน4เปอร์เนี่ยซึ่งมันน้อยถ้าเกิดว่าใครไม่มีพวกตัดที่เป็นยิงคนอาวุธยิงคนนะยิ่งไม่เห็นผลนะครับผม ง่ายๆเลย อย่างสมมติว่าคุณยิงคน100อ่ะมันเพิ่มมา4คุณคิดง่ายๆแล้วกัน ตีแบบง่ายๆเลยบ้านๆพื้นฐานนะครับดังนั้นธนูเนี้ยบอกเลยว่ามันด้อยกว่าธนูคาโมชะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของชุดนะครับผมชุด เริ่มที่ชุดเกราะถามว่าทำไมผมถึงใส่ตัวนี้ ผมบอกตรงว่าผมพลาด นะครับผมเอาจริงๆนะครับชุดเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเทียบกับในส่วนของตัวเนี้ย มันดีกว่าใช่แต่ว่าแต่ก่อนน่ะไอเสื้อตัวเนี้ยมันแพงนะครับ ตอนที่ผมเล่นกันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยบวก7ตัวเนี้ยมัน10,000 กว่า 15,000 14,000นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเล่นน่ะให้เราสร้างดีกว่านะครับเล่นชุดสร้างครับที่เป็น Armor นะครับกดมาครับ Armor แล้วก็เป็นตัวนี้ครับนี่ ถามว่าตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันไหมมันต่างกันครับ คุณดูนะถ้าถามว่าตัวไหนดีสุดระหว่าง2ตัวนี้นะผมจะตอบให้ว่าตัวบนนี้ดีสุดแต่ว่าคุณดูวัตถุดิบในการทำมันต่างกันนะ อย่างเช่นอันเนี้ยมันจะต้องใช้เศษสีฟ้าของแตกเนี่ยเรื่องกัน10ชิ้นนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าคุณต้องไปดึงของฟ้าตลาดมาตีให้แตก10อันนะครับผม ก็เป็นราคา 2,000 ได้อะผมให้ต่ำสุดเลยประมาณ 2,000 นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็นิดหน่อยนะอันนี้ก็ก้อนละ300ก็ 2,600ทุนในการทำอันเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 3,000 แต่ว่าทุนในการทำอันเนี้ยแม่งน้อยมากครับไอหินเนี่ยเม็ดเดียวอ่ะ300เนี่ยไอพวกนี้รวมกันเนี่ยแม่งเอาดียังไม่ถึง200เลยมั้ง เนี่ย500อ่ะเอาง่ายๆกัน500-600คุณทำตัวนี้ใส่คุ้มกว่า มันก็แค่ห่างไปแค่ออฟเดียวก็คือ all damage นะครับผม ดังนั้นแล้วอ่ะคุณก็คิดเอาแล้วกันว่าคุณอ่ะ อยู่ในชั้นไหน ว่าคุณสามารถทำตัวนี้ไหวไหมหรือว่าคุณอยากจะเล่นตัวนี้ ตัวนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ 3-4,000 อ่ะ 3,000 ประมาณนี้แต่ตัวเนี้ย500-600คุณก็เลือกเอาแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทุนทำตัวบนเนี่ยดีกว่าแต่อย่าลืมพอทำมาแล้วก็ต้องตีบวกด้วยนะครับ เน้นพยายามตีบวกให้ได้สัก6ขึ้นไป6-7นะครับผม ดังนั้นเนี่ยตัวล่างก็ตอบโจทย์กว่าถูกป่ะ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับเรามาดูต่อครับก็จะเป็นถุงมือ ถุงมือเนี่ยมีหลายคนถามว่าจะเล่นตัวไหนดีเพราะว่ามีหลายตัวให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับบางคนจะเล่นตัวนี้ครับนี่ เนี่ยนะครับผมเป็น crit damage แล้วก็ speed ใช่ไหมแต่บางคนก็จะเล่นตัวนี้นะครับเป็น crit rate กับแม่น สองตัวนี้เอาจริงๆไม่ดีถ้าเกิดว่าคุณจะใส่จริงๆต้องใส่บวก8ขึ้นไป นะครับสองมือนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณจะใส่จริงต้องใส่บวก8ขึ้นไป นะครับ ต่อมานะครับมือที่ควรจะเล่นอีกอันหนึ่งสองอัน ก็ควรจะเป็นมือนี้ นี่มันจะมีอยู่ด้วยกันอีก3แบบที่เขาจะเล่นกันก็คือมือนี้ครับเป็น crit rate 2แม่น2นะครับเป็นมือนี้ครับ crit rate 2แล้วก็ skill damage 3นะครับแล้วก็เป็นมือนี้ครับผม speed 5 crit rate 2ถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมให้มือแดงตอนนี้ นะครับผมเพราะว่าไอ้มือแดงอันนี้เนี่ยมันราคา ไม่แพงนะครับผมแล้วก็ มันได้ความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นมือนี้ถามว่าได้ไหม crit rate 2 skill damage 3ได้ นะครับเล่นได้เช่นกันมือแดงกับมือเขียวเนี่ยเล่นได้ครับ เพราะว่าตอนนี้แม่นนะมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้วเพราะว่าแม่นนะมันปรับมาใหม่แล้วเพราะว่าถ้าเลเวลเรากระชั้นชิดกันหรือว่าเลเวลเราถึงกับมอนใช่ไหมเรายิงเนี่ยบอกเลยว่าแม่นเนี่ยใช้น้อยมากหรือแทบไม่ใช้เลยดังนั้นนะครับออฟแม่นตัดออกไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นแล้วนะครับดังนั้นจะเหลือแค่มือเขียวกับมือแดงคุณสามารถหาอันไหนได้บวก7เนี่ยคุณก็หามาเลยบวก7บวก8ผมบอกได้เลย บวก7บวก8ครับเอามาใส่ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่ามันดีแล้วก็แรงนะครับอันนี้ก็คือถุงมือนะครับตอบให้เลย ถ้าเป็น2อันนี้เนี่ยให้ใส่ประมาณบวก7ขึ้นไปนะครับบวก7บวก8นะครับแต่ว่าถ้าเป็น2มือนี้ที่คุณเล่นเนี่ยอย่างน้อยต้องบวก8ขึ้นไปครับ ถึงจะโอเคเรียกว่าใช้ได้ นะครับก็ประมาณนั้น ต่อมานะครับผม เรามาดูในส่วนของ ผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมถามว่าจะเล่นตัวไหนดี เอาจริงอ่ะผมเคยลองใช้หมดแล้วแต่ก่อนเนี่ยผมจะใช้อันนี้ก็คือจะเป็น crit rate 2นะครับแล้วก็เป็น skill cooldown 1% ลบ 1% ถูกไหมแต่ว่าตามหลักความเป็นจริงแล้วอ่ะ ถ้าจะให้เทียบจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นผ้าคลุมอันเนี้ย ผมว่าตอนนี้มันเอาไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ได้พลังเยอะจริงๆอ่ะเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะก้าวกระโดดหรือว่า ทำให้คุณเนี่ยไปถึง 40,000 ได้เร็วขึ้นนะแนะนำว่าให้คุณใส่ผ้าคลุมตัวนี้เพราะว่าผ้าคลุมตัวนี้เนี่ย มันเพิ่มพลังให้คุณเยอะมากๆนะครับผมและที่สำคัญมันใช้งานได้นะครับ มันมี move speed ครับมันวิ่งเร็วแล้วมันมีกันสถานะเวลาคน stun ใส่คุณอะไรอย่างเงี้ยหรือยิงตาบอดใส่คุณคุณก็จะแบบจะมีในส่วนของต้านสถานะตรงนั้นนะขึ้นมานะครับดังนั้นถามว่าผ้าคลุมนี้ดีไหม ก็ดีมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณหาบวก7ได้นะ บวก7เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ก๊อตมากแต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่มีทุนจริงๆนะครับผมคุณก็ไปใส่ผ้าคลุมริบลี่ก็ได้ นะครับ หรือไม่ก็ผ้าคลุมอันนี้นะครับฮาวิ นะครับเป็น crit damage 5 move speed 10นะครับแต่บอกเลยว่าทั้งหมดเนี้ยอย่างน้อยต้องใส่บวก7ขึ้นไปนะครับหรือถ้าใครจะรั้นธนวนผ้าคลุมอันนี้ก็ได้แต่ผ้าคลุมอันนี้คุณจำเอาไว้ว่าน้อยมากๆพลังที่คุณจะได้รับจากมันน้อยมากๆนะครับผม ต่อให้คุณบวก8ได้ก็พลังน้อยมากนะครับคุณก็ต้องทำใจในจุดนี้นะครับผมก็ประมาณนั้นถ้าผมแนะนำจำไว้อันนี้ดีกว่านะครับหรือไม่ก็อันนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ประมาณบวก7ขึ้นไปนะครับ ต่อมาหมวกนะครับผมหมวกเนี่ยนะครับมีให้เลือกกันหลายแบบเลย นะครับหมวกเนี่ยถามว่าถ้าเป็น ตอนผมอะผมใช้อะไรมาบ้างนะครับ ผมก็เคยใช้หมวก อันนี้บวก8มาแล้วนะครับผม กันโอกาสในการติด crit rate นะครับแล้วก็เพิ่ม crit rate 1อย่างน้อยอันเนี้ยถ้าใครจะใช้อันเนี้ยลิซาร์ดแมนเฮมเนี่ยนะครับต้องบวก8ขึ้นไปนะครับคุณถึงจะโอเคใส่ได้นะครับผม ต่อมานะครับผม ก็จะเป็นหมวกนี้ครับหมวกนี้เนี่ยสำหรับคนที่ต้องการจะดันพลังคุณต้องการจะทำพลังให้ถึง 40,000 หรือว่าทำพลังให้พ้นขีดจำกัดที่เขากำหนดไว้เช่นถึง 30,000 ถึง 32,000 เพื่อที่จะให้ข้ามผ่านไป ที่เราสามารถลงดันนั้นได้นะครับแนะนำนะครับหมวกจัสติกให้พลังกับคุณเยอะครับ แล้วก็อันนี้นะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่จำมาไว้ว่าพลังน้อยมาก นะครับผม เพราะว่าผมเองก็ใส่อันนี้อยู่อย่างน้อยคุณต้องใส่บวก7บวก8อ่ะ คุณต้องใส่บวก7บวก8นะครับอันเนี้ยบวก8เลย บวก8เนี่ยพลังยังไม่สู้เลยผมจะบอกให้ พลังยังไม่สู้พวกหมวกพวกนี้ได้เลยนะครับผม หมวกอันเนี้ยดีนะครับผมถ้าให้ผมแนะนำอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีทุนในการใช้อ่ะแนะนำว่าให้ใส่หมวกนี้ครับ คุณหาบวก7มาใส่เลยครับหมวกดัน8นะครับดีมากเพราะว่ามี3ออฟนะครับแล้วก็ถ้าตีบวก7ได้ก็หรือหาบวก7แบบเป็นๆได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยซื้อได้เลย ไม่แพงครับเนี่ยราคาถูกด้วยเห็นไหม บางทีเผลอๆเนี่ยคุณกดเข้าไปเนี่ยแม่งมีออฟให้แล้วด้วยนี่ไงกูว่าแล้วแต่ออฟเนี้ยอย่าไปใช้นะออฟเนี้ยถามว่าได้ไหมได้เอาไว้ดันพลังแต่ว่าถ้าเป็นออฟจริงๆที่คุณควรจะใช้ในตัวควรจะเป็นออฟ def ครับ แค่นั้นแหละและที่สำคัญหมวกอะถามว่าทำไมถึงให้บวกเยอะๆใช่ไหมครับหมวกเนี่ยถ้าเรายิ่งบวกเนี่ยมันจะได้ MP Regen เพิ่มแต่ว่าถ้าคุณบวก8ก็ได้ MP Regen 3ถูกป่ะบวก7ก็ได้2บวก6ก็ได้1ดังนั้นตรงนี้มีความสำคัญเหมือนกันหมวกพยายามใช้บวกเยอะๆนะครับผมเว้นแต่ว่าคุณทำสมุดเนี่ยเยอะแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำสมุดเยอะแล้วเนี่ยก็โอเค คุณจะใช้บวกต่ำกว่าบวก6ก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของประดับหรอนะครับต่างหูเนี่ยแนะนำเลยอันนี้ครับยังไงคุณก็ต้องสร้างประดับต่างหูอันนี้ใส่เพราะว่าต่างหูอันนี้ดีมากๆแล้วก็ออฟเนี่ยให้ทำเป็นออฟ ATK ซะ นะครับผมหรือถ้าใครชอบถึกก็จะเอาเป็นออฟ Def ก็ได้แล้วกันนะครับผมส่วนประดับแน่นอนครับยังไงก็ต้องเป็นประดับสร้างครับพยายามหาบวก2บวก3ขึ้นไปถ้าเกิดว่าคุณทำได้นะครับมันไม่ยากครับถ้าเกิดว่าตีอ่ะมันก็อยู่ที่ดวงติดไม่ติดนะครับผม แล้วก็ทำ attack เหมือนกันนะครับผม แล้วก็บางคนจะใช้ไอ้แหวนแดงนี้นะครับแหวนแดงมันเอาไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ มันไม่มี all damage ครับดังนั้นเนี่ยมันได้แค่แม่นแม่นก็ตัดออกไปตอนนี้เหลือ crit rate อยู่แค่ออฟเดียวมันก็ไม่ work ครับ ดังนั้นเนี่ยราคาทุกอย่างมันก็เลยตกหมดแล้วนะครับแหวนพวกนี้ นะครับก็จะกลายเป็นแหวนสร้างครับดีสุดแล้ว ต่อมานะครับก็จะเป็น necklace นะครับ necklace เนี่ยนะครับแนะนำว่า อย่างผมเองอ่ะผมจะไม่ใช้อันนี้เพราะว่าอะไรนะครับมันไม่พอครับMP Regen มันไม่พอนะครับดังนั้นเนี่ย ให้คุณอ่ะใช้ Deep อันนี้ก่อนครับ Deep Blue Necklace อันเนี้ยนะครับตีบวก3ได้บวก4ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับคุณก็ได้ def เพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าคุณตีได้นะครับแล้วก็ทำออฟเป็น ATK เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะมี crit damage นะครับแล้วก็ MP Regen นะครับผม ดังนั้น Deep Blue นะครับ Necklace เนี่ยนะครับก็เป็นทางออกนะครับแต่ว่าถ้าใครจะเอาไว้ war ก็ทำได้ครับเนี่ย skill damage 2 skill cooldown เนี่ยนะครับแล้วก็ move speed เนี่ย ก็นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ skill cooldown -2% เข้าไปอีกนะผมจะบอกให้ว่า เรียกว่าอะไรเดีย mana ของคุณนะบอกเลยว่าคุณจะทำได้พอยากมากขนาดผมเองอ่ะยังทำไม่พอเลย mana ในสมุดของผมเนี่ยเยอะมากนะครับเกือบ30 MP Regen น่ะยังเอาไม่อยู่เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็น่าจะหมดแล้วครบถ้วนแล้วนะครับผม สำหรับชุดสวมใส่นะครับผมชุดฟ้านะครับที่คนขอมานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำของม่วงให้แล้วก็จะขึ้นอาชีพอื่นให้แล้วนะครับผมว่าแต่ละอาชีพมันควรจะใช้อะไรยังไงนะครับก็มันจะเหมือนหรือเปล่าบางอันอาจจะมีเปลี่ยนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมง้อ Channel นะครับแล้วนี่ก็คือเกม Moonlight Sculptor Dark Gamer นะครับผมเกมที่ผมบอกเลยว่า หาเงินขายได้ง่ายโคตรๆนะครับผม 10,000 ปีข้างบนตรงนี้นะครับผมจำไว้เลยครับ 1,900 บาทขึ้นไปบวกๆนะครับเพราะว่าราคาแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคุณมีลงขายปุ๊บมีคนรอเอาตลอดนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคยังไงก็ฝากไว้อย่างนี้แล้วกันครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆ